สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบหก จากวันนี้ สี่สิบเอ็ด เมื่อคืนนี้ Watcher dot guru ออกมาโพสต์บทสัมภาษณ์หรือไฮไลท์ของบทสัมภาษณ์ของคุณ Ricardo Salinas เกี่ยวกับพอร์ตการลงทุนนะครับ คุณ Ricardo Salinas บอก Liquid Asset ที่ผมถืออยู่เนี่ย มีแค่ Bitcoin MicroStrategy หุ้นเหมืองขุด Bitcoin หุ้นเหมืองขุดทองคำและหุ้นบริษัทน้ำมันเท่านั้นเองนะครับ ก็ตรงนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แกไม่ได้บอกว่าแกถือ Bitcoin อยู่เท่าไหร่นะแต่ปีที่แล้วเราเคยพูดถึงคุณ Ricardo Salinas รอบหนึ่งนะครับ แกเคยออกมาให้สัมภาษณ์แกบอก Liquid Port ของแกเนี่ยหรือ Liquid Asset ของแกเนี่ย แกถือ Bitcoin อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าทั้งชีวิตเงินของแกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับ Bitcoin ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เฉพาะพอร์ตที่เป็น Liquid Asset ที่แกสามารถขายเป็นเงินได้ทุกเวลาเนี่ย แกถือ Bitcoin อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นข่าวที่มีคนแชร์กันเยอะนะเป็นการโปรโมท Bitcoin โปรโมท MicroStrategy เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ Michael Saylor ผมว่านอนยิ้มแน่นอนนะครับ มหาเศรษฐีหมื่นล้านกล้าออกมาพูดแบบนี้ เพื่อนๆนึกภาพท่านนายิบุกิลี่เคยพูดแล้วนะครับ มหาเศรษฐีที่เป็น millionaire ที่มีเงินล้านบนโลกใบนี้มี ห้าสิบ กว่าล้านคนนะครับ บิตคอยน์มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านหมดแล้วหมดเลย หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าทุกเศรษฐีทุกคนต้องการหนึ่ง บิตคอยน์เนี่ย มันมีไม่พอ เพราะนั้นในอนาคตนะเพื่อนๆนึกภาพว่าถ้ามหาเศรษฐีหรือ millionaire มีมากขึ้นเนี่ย นับวันมันยิ่งจะมากขึ้นเนี่ยนะหนึ่งซาโตชิจะไปเท่าไหร่นะครับ ชาตินี้เราอาจได้เห็นหนึ่งซาโตชิไปแตะหนึ่งบาทก็ได้นะครับถ้าหนึ่งซาโตชิไปแตะหนึ่งบาท ก็เท่ากับร้อยล้านบาทสำหรับคนไทยอย่างเรานะครับ เพราะนั้นถ้าถึงวันนั้นเนี่ยผมว่ากินกันยันลูกยันหลานไม่หมดนะร้อยล้านซาโตชิเท่ากับหนึ่งบิตคอยน์นะครับ ก็คิดยังไงนะฮะมหาเศรษฐีออกมาโปรโมท MicroStrategy ออกมาโปรโมท Bitcoin คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา
In the liquid part of the portfolio, I now opted <laughs> to, I basically just have Bitcoin, MicroStrategy, four or five miners, and some oil companies, and some gold miners. That's it.
เมื่อวานนี้ผมโพสต์ภาพบน YouTube ชุมชนนะครับ ภาพที่บอกว่าบอกตัวเองอดทนรอ Bitcoin Halving นะครับ ก็ Bitcoin halving เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนตั้งใจไว้ว่ามันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันจะทำให้ Bitcoin ไปแตะ all time high อีกครั้ง หรืออย่างน้อยเนี่ยทะลุเกิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอก ไอ้ Bitcoin halving เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้ Bitcoin ไปแตะ all time high ก็ได้ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ Bitcoin ไป moon ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับการที่ Bitcoin halving เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่การการันตี ว่า Bitcoin จะ moon นะครับ เพียงแต่ว่า ไอ้ reward ของสายขุดหรือ block reward เนี่ย มันถูกตัดลดลงครึ่งหนึ่ง นะครับเพราะนั้น นักลงทุนลุ้นว่า ไอ้การที่ supply มันน้อยลงเนี่ย demand มันจะเท่าเดิมหรือมากขึ้น นะครับ ที่ผ่านมานักลงทุนในปี สองพันสิบสอง ก็คิดว่าไอ้ Bitcoin halving สองพันสิบหก มันไม่น่าจะขึ้น Bitcoin มันก็ขึ้นนะพอถึง Bitcoin สองพันยี่สิบ ก่อนหน้านั้นนักลงทุนก็มองว่า มันไม่น่าจะขึ้น Bitcoin มันก็ขึ้นทั้ง สิบสอง สิบหก สองพันยี่สิบ นะเพราะนั้นตอนนี้นักลงทุนตั้งใจว่า สองพันยี่สิบสี่ อาจจะ repeat cycle ก็ได้นะครับ มันอาจจะขึ้นแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ก็มีหลายคนที่มองว่า มันอาจจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่ผ่านๆมาก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็เรื่องจริงนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผมเองก็ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่ผมมั่นใจนะสิ่งที่ผมกล้าพูดว่าผมมั่นใจเนี่ย ผมมั่นใจว่า เด็กรุ่นใหม่ที่ทุกวันนี้ใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีใส่ชุดมหาลัยเนี่ย ความมั่นใจของพวกเขา กับระบบการเงินปัจจุบันที่เป็นรูปแบบ centralized เนี่ย นับวันยิ่งน้อยลง นะครับ ความมั่นใจของเด็ก ทั่วโลก กับธนาคารกลางกับลุงเจริญที่สามารถพิมพ์เงินเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย ผมว่า มันไม่ได้ทำให้คนนับถือธนาคารกลางมากขึ้น นะปลายปีอยากจะไปให้กระเช้ารดน้ำดำหัวไม่ใช่นะครับ ความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางทั่วโลกมันยิ่งน้อยลง ตรงนี้ผมมั่นใจ นะครับ แล้วผม confirm เหมือนเดิม นะลูกค้าของผมลูกค้าที่มาซื้อคริปโตจากผมเนี่ย ผมขายผู้ใหญ่ไม่ได้ ถ้าผมขายผู้ใหญ่เนี่ยผมขายขาดทุนแน่นอนนะครับ ผมต้องไปขายกับเด็กที่วันนี้อาจจะเข้าค่ายลูกเสืออยู่สวนสยาม อาจจะเข้าค่ายรอดออยู่เขาชนไก่ นะครับ นั่นคือ target market ของผม นะครับ แล้วผมจะผมจะขายให้พวกเขาในราคารับน้องใหม่ นะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยผมมั่นใจ นะครับ เพราะอะไรบล็อกเชนเทคโนโลยีนะการพัฒนานับวันที่ผมอ่านข่าวทุกวันเนี่ยมันยิ่งมีมากขึ้น นะครับมันผมไม่เคยเจอข่าวที่ว่า เว็บ ทรี Developer Strike ขอลาออกไม่เอาแล้วอยากจะมาพัฒนาเว็บ ทู แทน ไม่มีนะมีแต่จะยิ่งมากขึ้น นะครับเพราะนั้น ตรงนั้นแหละที่จะมาขับเคลื่อนราคาของ Bitcoin ตรงนั้นแหละที่จะมาขับเคลื่อนราคาของโปรเจกต์ที่มี utility จริงๆนะครับ เรื่อง Bitcoin halving ต้องคุยกันหลาย อี พี นะครับแต่เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคิดว่า halving รอบต่อไปมันจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับหรือมันจะ repeat cycle เหมือน สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ นะครับ เอ่อเห็นต่างไม่แตกแยกอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีใครรู้อนาคตนั่นคือสัจธรรมคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม